สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้พบกับคุณครูอีกวันหนึ่งนะครับเรามาคุยกันในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเด็กๆรู้จักความสัมพันธ์ไหมครับ ความสัมพันธ์นะครับเวลาที่เรามามองในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยหรือ relation นะครับเราจะแทนด้วยตัว R เพราะว่ามันย่อมาจากคำว่า relation นะครับนะเราจะแทนด้วยตัว R นะครับความสัมพันธ์หมายถึงอันดับแรกนักเรียนต้องรู้จักคำว่าคู่อันดับก่อนครับนะฮะคู่อันดับคู่อันดับหรือ order pair นะครับ order pair หมายถึงอะไรครับผม คู่อันดับเนี่ยมันหมายถึง เวลาเรามาใส่2ตัวก่อนนะครับคู่อันดับหมายถึงอะไรครับ สิ่งที่มันมีเป็นคู่นะครับโดยการใส่เป็นเครื่องหมายวงเล็บนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็น order set สมมุติว่าเราให้เป็นคู่อันดับ AB เราจะเรียก A ว่าสมาชิกตัวหน้านะครับสมาชิก ตัวหน้าแล้วก็เรียก B ว่าเป็นสมาชิกตัวหลังนะครับนะนักเรียนมองครับ A คือสมาชิกตัวหน้าแล้วก็ B คือสมาชิกตัวหลังนะครับนะทีนี้ปุ๊บนะครับนะเวลาเรามองปุ๊บเนี่ยนะครับเวลาเขียนคู่อันดับคู่อันดับหมายความว่าไงครับคู่อันดับก็คือ สิ่งที่เรานำมาใส่ภายใต้เครื่องหมายวงเล็บนะครับที่แบบเป็น order set ก็คือเซตแบบมีอันดับตัวหน้าเรียกว่าเป็นสมาชิกตัวหน้าตัวหลังเรียกว่าเป็นสมาชิกตัวหลังนะครับนะอย่างเช่นนะครับนะเช่นเราเขียนบอกว่านะครับจงเขียนคู่อันดับนะครับนะจงนะครับ จงเขียน คู่อันดับนะครับคุณครูเขียนช้านิดหนึ่งนะครับที่สมาชิกตัวหน้านะครับสมาชิกตัวหน้าเป็นไงครับน้อยกว่าตัวหลังนะครับ ที่สมาชิกตัวหน้าน้อยกว่าตัวหลังนักเรียนก็มานั่งดูละเอ๊ะสมาชิกตัวหน้าน้อยกว่าสมาชิกตัวหลังคืออะไรอย่างเช่นอะไรครับยกตัวอย่างเช่นคู่อันดับ3 5สังเกตไหมครับเราก็มาดูสมาชิกตัวหน้าก็คือเลข3ส่วนสมาชิกตัวหลังก็คือเลข5ตัวหน้ามันน้อยกว่าเลขหลังสมาชิกอะไรครับ2 8ยกอะไรก็ได้ครับสมาชิกตัวหน้าคือเลข2สมาชิกตัวหลังคือเลขอะไรครับ8สมาชิกตัวหน้า น้อยกว่าสมาชิกตัวหลังเห็นไหมครับแต่ถ้าเราเขียนเป็นคู่อันดับ3 1ตรงกับเงื่อนไขไหม ไม่ตรงใช่ไหมครับเนื่องจากตัวหน้าเนี่ยนะครับ3มันไม่ได้น้อยกว่า1เห็นไหมครับอันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นตามเงื่อนไขการจะเขียนคู่อันดับใดๆก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของ คู่อันดับที่โจทย์กำหนดมาให้โอเคไหมครับนะคู่อันดับของโจทย์มาให้ที่โจทย์กำหนดมาให้ทีนี้เรามามองครับนิยามของความเท่ากันของคู่อันดับนะครับนะเรามามองนิยามของความคู่กันก่อนนะครับนะเขาบอกว่านะครับคู่อันดับ2คู่อันดับเนี่ยจะเท่ากันก็ต่อเมื่อนะครับคู่อันดับ AB นะครับนะคู่อันดับ AB จะเท่ากับคู่อันดับ CD ก็ต่อเมื่อนะครับนะ AB จะเข้ากับคู่อันดับ CD ก็ต่อเมื่ออะไรครับสมาชิกตัวหน้าต้องเท่ากับสมาชิกตัวหน้าก็คือ A ต้องเท่ากับ C และอะไรครับเห็นไหมครับครูใช้เครื่องหมายตรรกศาสตร์นะครับ A ต้องเท่ากับ C และ B ต้องเท่ากับ D เห็นไหมครับสมาชิกตัวหน้าต้องเท่ากับสมาชิกตัวหน้าสมาชิกตัวหลังต้องเท่ากับสมาชิกตัวหลังนะครับนะนี่หมายถึงนิยามของคู่อันดับถ้ามันไม่เท่ากันปุ๊บใช้ได้ไหมก็ไม่ได้นะครับนะอย่างเช่นเรามาพิจารณาโจทย์ครับโจทย์บอกว่ากำหนดให้นะครับนะโจทย์ กำหนดให้อะไรครับ เนี่ยกำหนดให้อะไรครับกำหนดให้คู่อันดับ 2x บวกกับ y นะครับกับ 3 เท่ากับคู่อันดับอะไรครับ 7 กับอะไรครับ 3x ลบ y เวลาที่นักเรียนมองคู่อันดับอย่างนี้นะครับเราก็ต้องมามองก่อนนะครับสมาชิกตัวหน้าคืออะไรครับเดี๋ยวครูใช้อีกสีหนึ่งนะฮะใช้สีเขียวก็แล้วกันนะครับนักเรียนก็มามองดูสมาชิกตัวหน้าของพวกเราคือตัวนี้ครับเห็นไหมครับ 2x บวก y อันนี้ก็คือสมาชิกตัวหน้าก็คือ 7 เพราะฉะนั้นสมาชิกตัวหน้าของเราก็คือ 2x บวกกับ y เท่ากับ 7 นะครับเราก็ได้ y เดียวเท่ากับ 7 ลบ 2x ได้แล้วนะครับเก็บไว้ก่อนให้เป็นสมการที่1นะครับคุณครูให้เป็นสมการที่ 1 ต่อไปครับคุณครูใช้สีฟ้านะครับหรือสีน้ำเงินแทนด้วยสมาชิกตัวหลังคือนี่ครับ นะครับนะอ้าวอันนี้คือสีนะครับสมาชิกตัวหลังก็คือ 3 เท่ากับเท่าไหร่ครับ 3x ลบกับ y เห็นไหมครับ3เท่ากับ 3x ลบกับ y เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับนะเป็น 3x ลบ y เท่ากับ 3 กลับข้างของสมการแค่นั้นเองครับนักเรียนครับพอกลับข้างของสมการปุ๊บเราก็จะได้เป็นลบ y เท่ากับ 3 ลบด้วย 3x หรือ y เดียวเท่ากับลบ 3 บวกกับ 3x น้องเขียนสมการใหม่นะครับนะเขียนสมการใหม่ y นะครับนะอย่างนี้ก็ได้นะครับนะอันนี้เป็นสมการที่เท่าไหร่ครับสมการที่ 2 เอาละพอทีนี้ปุ๊บเรามาพิจารณาสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 นะครับนะเรามาพิจารณาสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 กันนะครับนะได้แล้วใช่ไหมครับเห็นไหม3 เท่ากับอะไรครับ 3x ลบ y เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแทนค่าครับแทนค่า 2 สมการนะครับนะ เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับผมจากสมการที่1นะครับนะสมการที่ 1 เป็นเท่าไหร่ครับสมการที่ 1 ก็จะเป็น y เท่ากับเท่าไหร่ครับผม7ลบ 2x สมการที่ 2 คือ y เท่ากับอันนี้สมการที่ 1 อันนี้สมการที่ 2 y เท่ากับเท่าไหร่ครับลบ3บวกกับเท่าไหร่ครับ 3x นะครับคุณครู กำจัด y ก่อนนะครับนะเอาสมการที่1นะครับนะเอามาสมการที่ 1 ลบสมการที่ 2 ก็จะได้ y ลบ y ก็เป็น 0 เท่ากับ7ลบลบ3ก็เป็น7บวก3ก็เป็น 10ลบ2ลบลบ3นะครับลบ2ลบลบ3ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ลบลบ2ลบลบ3มีค่าเป็น2ลบ3ก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับลบ5ไม่ใช่ลบลบนะครับลบ5เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าเป็นลบ10เท่ากับเท่าไหร่ครับลบ10เท่ากับลบ 5x นะครับลบ10เท่ากับลบ 5x เพราะฉะนั้น x เดียวของนักเรียนจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ x เดียวของลูกก็มีค่าเท่ากับลบ10ส่วนด้วยลบ5เท่ากับ x เห็นไหมครับลบ10ส่วนด้วย5เท่ากับ x หมายความว่า x ของเราก็มีค่าเป็น2เห็นไหมพอ x เป็น2ปุ๊บเราก็เลือกแทนค่านะครับแทนค่าในสมการไหนดีในที่นี้คุณครูแทนค่าในสมการที่1นะครับก็เขียน แทนค่านะครับ x ในสมการที่1นะครับพอเราแทนค่า x ในสมการที่1เมื่อกี้เราได้ x เท่ากับ2ตัวนี้สมการที่1คือ y เท่ากับเท่าไหร่ครับ7ลบด้วย 2x ตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ย y เท่ากับ7ลบ 2x ก็เป็น y เท่ากับ7ลบด้วย2คูณกับ2ก็มีค่าเป็น y เท่ากับ7ลบด้วย4พอ y เท่ากับ7ลบกับ4 y เดียวก็มีค่าเป็น3นะครับดังนั้นถ้าเขาบอกว่าจากโจทย์นะครับนะกำหนดให้คู่อันดับตัวนี้เท่านี้จงหาค่านะครับคุณครูเขียนโจทย์ไม่ผิดจงหาค่าเขียนโจทย์ไม่จบนะครับ x y นะครับเพราะนั้น x กับ y ของเราคืออะไรครับดังนั้น x ก็เท่ากับ2แล้วก็ y ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ3เห็นไหมครับไม่ได้ยากเลยเห็นไหมy เป็นเท่าไหร่นะฮะ x เป็น2ใช่ไหมครับพอ x เป็น2ปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้สมการที่1ใช่ไหมครับ7ลบด้วย 2x นะครับนะ7ลบด้วย 2x เพราะฉะนั้นเราก็ได้